สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับ สำหรับท่านที่มีอาการปวดส้นเท้า เจ็บจมูกเท้า หรือปวดอุ้งเท้านั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจใช่ไหมครับว่าเราควรใส่อุปกรณ์ตัวไหนในบ้านหรือในอาคารดี เพื่อลดอาการปวดเหล่านี้ และทำให้อาการปวดเหล่านี้หายได้โดยเร็ว ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำรองเท้าโพลี่หรือรองเท้ารองช้ำสำหรับเพื่อลดอาการปวดเหล่านี้ในอาคารหรือในบ้านครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับคนที่มีอาการปวดส้นเท้า ปวดข้อเท้า หรือปวดหน้าเท้านั้น หนึ่งในหลักสำคัญของการดูแลคือการลดแรงกระแทกให้ได้มากที่สุดทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยนะครับ และอุปกรณ์ที่สามารถลดแรงกระแทกได้อย่างดีในบ้านก็คือรองเท้ารองช้ำหรือรองเท้าโพลี่ครับ เบื้องต้นเรามาดูในส่วนของไฮไลท์ของรองเท้าคู่นี้กันเลยนะครับในส่วนของรองเท้าคู่นี้นั้นจะทำมาจากยางลดแรงกระแทกแบบพิเศษครับ และในส่วนของยางนั้นจะค่อนข้างหนาเลยครับ ซึ่งจะทำให้ตัวรองเท้านั้นดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการลื่นนะครับ เพราะด้านล่างนั้นจะเป็นยางที่มีพื้นขรุขระนะครับ และเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ ผ้าในส่วนของตัวรองเท้านะครับ จะทำมาจากผ้าขนนุ่มพรีเมียมครับ ซึ่งจะปกคลุมทั้งด้านนอกและด้านในของตัวรองเท้าเลยครับ ในส่วนของพื้นรองเท้านั้น ก็จะทำมาจากผ้าขนนุ่มพรีเมียมครับ และเมื่อรวมกับยางลดแรงกระแทกแบบพิเศษแล้ว ก็จะทำให้มีความนุ่มแน่นและลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยครับ อีกทั้งในส่วนของรองเท้าตัวนี้นะครับ จะมีที่เสริมอุ้งเท้าเพื่อกระจายน้ำหนักสำหรับคนที่มีเท้าแบนหรือเท้าปกติก็สามารถใส่ได้ดีครับ และคนที่มีอุ้งเท้าสูงก็สามารถใส่ได้เช่นกันครับ และเดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ ส่วนวิธีใส่ก็ไม่ยากเลยครับ แค่เพียงสวมรองเท้าเข้าไป และปรับระดับความกระชับของหน้าเท้าได้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดส้นเท้า รองช้ำ เจ็บจมูกเท้า หรือปวดอุ้งเท้านั้น ลองใช้รองเท้าโพลี่ หรือรองเท้ารองช้ำกันดูนะครับ และส่วนท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ต้องการสั่งสินค้าหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าเพื่อติดต่อทางไลน์ได้เลยครับ หรือถ้าสะดวกติดต่อทางโทรศัพท์ก็สามารถติดต่อที่เบอร์และเวลาด้านหน้าได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการส่งด่วนทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ